วันนี้เราจะมาเปิดความลับของแต่ละธาตุกันค่ะ คุณอยู่ธาตุอะไรคะ ดิน น้ำ ลม หรือไฟ หรือคนใกล้ตัวคนรักคุณเนี่ยธาตุอะไรคะ มาดูกันว่าบางคนเนี่ย ดื้อเงียบ บางคนขี้น้อยใจ บางคนใจร้อน บางคนฟุ้งซ่านเนี่ยเขาอยู่ธาตุอะไรกันบ้าง คุณธาตุอะไรพิมพ์บอกไว้หน่อยนะคะ ไปดูกัน มาดูที่ธาตุดินกันก่อนนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะธาตุดินข้อดีก็คือเป็นคนที่มีความมั่นคง เชื่อถือได้ไว้ใจได้ค่ะ รักใครรักจริงแต่รักยาก <laughs> นะด้านมืดคืออะไร ดื้อค่ะ ดื้อมาก ดื้อเงียบนะ แล้วก็ยึดติดกับความมั่นคงค่ะ จนไม่ค่อยจะกล้าเปลี่ยนแปลงอะไร ห่วงความปลอดภัยแล้วก็กลัว ที่จะออกจาก comfort zone ก็เลยทำให้มักจะติดอยู่ที่เดิมค่ะ ธาตุดินหรือเปล่า ตรงไหม ตรงแล้วพิมพ์บอกไว้หน่อยนะคะ มาต่อกันที่ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิก มีนธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นหัวใจของความรู้สึกค่ะ เป็นคนอ่อนไหวเป็นคนอ่อนโยน เข้าใจคนอื่นได้ดีมากเลยค่ะ ด้านมืดก็คือขี้น้อยใจค่ะ รักใครแล้วรัก เต็มที่เลยแล้วก็จะเจ็บเต็มที่เหมือนกันนะคะ หลายครั้งก็จะชอบหนีความจริงค่ะสำหรับธาตุน้ำนะคะ แล้วเวลาที่เจอเรื่องเจ็บปวดบางทีเนี่ยจมอยู่กับความเศร้ามากเกินไป อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับธาตุน้ำธาตุน้ำหรือเปล่าธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะกลุ่มนี้เป็นธาตุที่จะช่างคิด ช่างพูดชอบที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ มักจะพาเพื่อนๆไปทดลองนู่นทดลองนี่ตลอดเลยค่ะ แต่ด้านมืดเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นลมอะค่ะ มันมีความโลเลเปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมาแล้วก็ฟุ้งซ่านค่ะ บางทีเนี่ยพูดพูดพูดไปแล้ว แต่ว่าก็จะไม่ลงมือทำเพราะว่า นั่นแหละเป็นลมไงคะ มัน <laughs> ยังตัดสินใจไม่ได้จริงจัง จริงๆเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากค่ะ แต่ว่าบางครั้งอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่า ลังเลอยู่ตลอดนี่แหละค่ะ ธาตุลมหรือเปล่าคะหรือรู้จักคนธาตุลมไหมเป็นอย่างนี้หรือเปล่า มาที่ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่พลังเยอะค่ะ มีแรงขับเคลื่อนเยอะมีแรงบันดาลใจสูงมากเลยค่ะนะจะให้ทำงานอะไรนี่โอ้ยลุยเต็มร้อยเลย แต่ด้านมืดก็คือ ใจร้อนค่ะ อาจจะหัวร้อนง่ายนะ บางครั้งก็ คุมไฟไม่ค่อยอยู่อะค่ะนะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของหัวร้อนหน่อยค่ะ แต่ก็เป็นคนที่มีพลังเยอะเวลาทำอะไรเนี่ยก็มักจะทำเต็มที่ค่ะ คุณเป็นธาตุไฟหรือเปล่าคะหรือรู้จักคนที่เป็นธาตุไฟไหมคุณอยู่ธาตุไหนคะหรือคนรักคุณอยู่ธาตุไหนเป็นยังไงบ้างตรงไหมบางทีถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาธาตุอะไรหรือเราธาตุอะไรเนี่ยก็จะรู้จุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละคนนะคะทำให้เข้าใจความเป็นเขามากขึ้นนะคะถ้าเป็นตัวเราเองเราก็จะสามารถปรับตัวได้ว่าอะไรที่เป็นจุดดีของเราเราก็ลุยไปเลยใช่ไหมคะอันไหนที่เป็นจุดอ่อนของเราเราก็ปรับมันเท่านั้นเองค่ะ อยากรู้จังเลยว่าทุกคนธาตุอะไรเดี๋ยวครูหนุนไปอ่านในคอมเมนต์นะคะอย่าลืมกดติดตามครูหนุน The Tarot and Runes แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย